สวัสดีครับ สำบายดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้บ่าวโบ้โซล่า สຽງແຄນລາວ พี่น้องเอ๋ย อยู่ในพื้นที่ของจังหวัดศรีสะเกษพี่น้องเอ๋ย มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งทางหลวงพี่น้อง ทางหลวง ทางชนบทของประเทศไทยพี่น้อง ทางหลวงชนบทของประเทศไทย ทางหลวงเส้นนี้พี่น้องเอ๋ย เชื่อมต่อจากพื้นที่ของจังหวัดศรีสะเกษพี่น้อง จังหวัดศรีสะเกษ บ่าวโบ้จะเชื่อมต่อไปยังจังหวัดยโสธรพี่น้อง อยู่ในอำเภอเขื่องในแม่นบ่เนาะพี่น้องเนาะ หรือว่าอุบลราชธานีบ่แน่ใจ เดี๋ยวบ่าวโบ้จะพาท่านผู้ชมไปเบิ่งภาพบรรยากาศด้านหน้าที่บ่าวโบ้จะเดินทางไปนะพี่น้องเนาะ เส้นทางนี้เป็นเส้นทางจังหวัดศรีสะเกษพี่น้อง ปาด ออนซอนหลาย ออนซอนถนนเมืองไทย เส้นทางที่บ่าวโบ้ได้ไปพี่น้อง เส้นทางที่บ่าวโบ้ได้ผ่าน เส้นทางไหนก็แล้วแต่พี่น้อง บ่าวโบ้ไปก็ถือว่าได้ไปเห็น ได้ไปสัมผัสกับภาพบรรยากาศหลายๆ พื้นที่ของประเทศไทย มื้อนี้ได้มาอยู่ทางอีสานใต้พี่น้อง จังหวัดศรีสะเกษนั่นเอง ในพื้นที่ยางชุมน้อยพี่น้อง ยางชุมน้อยจะเชื่อมต่อไปยังยางชุมใหญ่พี่น้อง ภาพสองข้างทางพี่น้องจะเป็นทุ่งไฮ่ทุ่งนาซะส่วนหลายเด้อพี่น้องเด้อ ออนซอนหลาย ออนซอนถนนเมืองไทย เบิ่งเอาติล่ะพี่น้อง มีไหล่ทาง มีเส้นแบ่งจราจรอย่างชัดเจนพี่น้อง ยินดีต้อนรับสู่ตำบลยางชุมน้อยพี่น้อง โอ้โห ถนนหนทางลาดยางอย่างดีพี่น้องเอ๋ย <laughs> นี่แหละเนาะ เพิ่นว่าคันบ่ออกจากบ้านก็บ่เห็นด่านแดนไกลพี่น้อง บ้านยางชุมน้อย อยู่ในพื้นที่ของจังหวัดศรีสะเกษ อีก 2 กิโลเมตรพี่น้องเอ๋ย สุดยอดหลาย สุดยอดถนนเมืองไทย นี่ก็เป็นอีกเส้นทางหนึ่งที่บ่าวโบ้เอามาฝากต้อนทุกท่านเด้อพี่น้องเด้อ เป็นเส้นทางของทางหลวงชนบทของประเทศไทย เหลียวเห็นทุ่งไฮ่ทุ่งนาสองข้างทางพี่น้อง บ่าวโบ้ก็นึกว่าแต่ว่าเป็นเส้นทางไปทุ่งไฮ่ไปทุ่งนา มื้อนี้เป็นโอกาสดีที่บ่าวโบ้ได้มาอีกเทื่อหนึ่งพี่น้อง หลังจากที่เดินทางออกจากจังหวัดศรีสะเกษ เดินทางออกจังหวัดสุรินทร์พี่น้อง เป็นวันที่ 3 เด้อพี่น้องเด้อ เป็นวันที่ 3 ของเดือนพฤษภาคม พ.ศ. 2566 นั่นเอง พี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ย เส้นทางนี้เส้นทางเมืองไทยงามหลายพี่น้อง บ่ลาดยางกะคอนกรีต บ่คอนกรีตกะลาดยางพี่น้องเอ๋ย มื้อนี้บ่าวโบ้ก็ถือว่ามีความดีใจได้มาเห็นผัก ได้มาเห็นเนาะพี่น้องเนาะ ได้มาเห็นถนนของเมืองไทยอีกแบบมุมมองหนึ่ง มุมมองของถนนทางหลวงชนบทของประเทศไทย เชื่อมต่อระหว่างตำบลหนึ่งหาตำบลหนึ่ง เชื่อมต่อระหว่างหมู่บ้านหนึ่งหาหมู่บ้านหนึ่ง ไปต่อเลยกันแล้วกันพี่น้องเอ๋ย มื้อนี้บ่าวโบ้สิพาท่านผู้ชมไปในพื้นที่ของตำบลเขื่องในบ่พี่น้อง อำเภอเขื่องในบ่ หรือว่าตำบลเขื่องใน บ่าวโบ้ก็บ่เก่งเด้อพี่น้องเด้อ บ่เก่งในเรื่องราวและข้อมูล เพราะว่าบ่าวโบ้เองกะมาในเชิงท่องเที่ยวเนาะพี่น้องเนาะ บ่แม่นมาในเชิงให้ความรู้อย่างที่มีบางท่านคิดเนาะพี่น้องเนาะ โอ้โห ถนนเมืองไทยพี่น้องเอ๋ย เข้ามาในตัวอำเภอแล้ว นี่คือตัวอำเภอพี่น้อง อำเภอยางชุมน้อย ในพื้นที่ของจังหวัดศรีสะเกษ บ่น่าเชื่อว่าเส้นรอยต่อระหว่างศรีสะเกษกับอุบลราชธานี ยโสธรจะอยู่ใกล้ๆ กันส่ำนี้เองพี่น้อง ว้าย เป็นมุมมองหนึ่ง เป็นอีกโมเมนต์หนึ่งในการเดินทางของบ่าวโบ้พี่น้อง สำหรับนักเดินทาง บ่าวโบ้เชื่อว่าอาจจะมีหลายๆ ท่านที่มักเนาะพี่น้องเนาะ จะไปเขื่องในอีก 26 กิโลเมตร 26 กิโลเมตรนั่นเอง หรือว่า 26 หลักตามภาษาบ้านของบ่าวโบ้ ตามถนนหนทางพี่น้องสองฟากฝั่งจะเห็นบ้านเรือนของประชาชน แล้วก็เห็นวิถีของผู้คนที่เพิ่นออกไปทุ่งไฮ่ออกไปทุ่งนาเนาะพี่น้องเนาะ ป๊าด พี่น้องเอ๋ย ภาพมุมมองและภาพบรรยากาศนี้ สำหรับตัวบ่าวโบ้เองก็ถือว่าบ่ค่อยได้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ อำเภอเขื่องใน 25 กิโล อำเภอกันทรารมย์อีก 32 กิโลเมตร มีหลายๆ ท่านบอกว่าอิจฉาบ่าวโบ้ในการเดินทาง โอ้โห บ่าวโบ้เองก็ถือว่าโชคดีอีกบุคคลหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ ต้องขอบพระคุณคนไทยที่มีน้ำใจเนาะพี่น้องเนาะ ขอบพระคุณนายจ้างคนไทยที่ให้โอกาสในการเดินทางของบ่าวโบ้มื้อนี้ เป็นเส้นทางในตัวเมืองแล้วพี่น้อง ตัวเมืองอำเภอยางชุมน้อย ตรงไปอำเภอเขื่องใน เลี้ยวซ้ายไปอำเภอราษีไศล เลี้ยวขวาไปอำเภอกันทรารมย์พี่น้อง บ่าวโบ้ก็จะเลี้ยวซ้ายเด้อพี่น้องเด้อ เลี้ยวซ้ายไปตามถนนทางหลวงหมายเลข 2086 พี่น้อง ปาด เป็นไฟเขียวเด้อพี่น้องเด้อ จะทำการเลี้ยวซ้ายไปตามทางหลวงแผ่นดินพี่น้อง หมายเลข 2086 หรือว่าหมายเลข 2086 นั่นเอง ปาด หมากทุเรียน หมากทุเรียน ทุเรียนภูเขาไฟ ปัดทิโธ พี่น้องเอ๋ย <laughs> ตอนนี้บ่าวโบ้อยู่ในอำเภอยางชุมน้อย ในพื้นที่ของจังหวัดศรีสะเกษพี่น้องเอ๋ย จะเดินทางไปต่อบนถนนหมายเลข 2351 พี่น้อง ด้านหน้าของบ่าวโบ้อีกหน่อยหนึ่งจะได้พบพ้อกับถนนหนทางของเมืองไทยอีกเส้นหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ ป๊าด ออนซอนอีหลีพี่น้อง ป๊าด ไป งึดนะพี่น้อง งึดนะ งึดแล้วก็แปลกใจประเทศไทยเพิ่น ป๊าด ถนนหนทางนี่ราดยางเลยพี่น้อง อย่างตบงาม อย่างสะอาดงามตา ทุกเส้นทาง ป๊าด ถือว่าเพิ่นรวยเด้ ประเทศไทยก็ถือว่า 70 ล้านคนพี่น้อง แล้วก็ประเทศไทยบ่แม่นว่าประเทศไทยสิแบบมีพื้นที่น้อยเด้ พื้นที่ใหญ่ และพื้นที่ก็ถือว่า โอ้โห มีถนนหนทางราดยางอย่างดี ตรงไปอำเภอราษีไศล บ่าวโบ้จะเลี้ยวไปอำเภอค้อวังพี่น้อง เลี้ยวขวาไปทางอำเภอค้อวัง โอ้โห พี่น้อง <laughs> มุ่งหน้าไปตามทางหลวงแผ่นดินพี่น้อง หรือว่าทางหลวงชนบทเด้อพี่น้องเด้อ 2351 จะไปอำเภอค้อวังพี่น้อง อำเภอค้อวังอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดยโสธรแม่นบ่พี่น้อง หรือว่าอยู่ในจังหวัดใดพี่น้อง บอกฮู้แล้วบอกบ่าวโบ้ได้เด้อพี่น้อง ป๊าด ถนนหนทางพี่น้องเอ๋ย ราดยางอย่างดี อีก 15 กิโลเมตรพี่น้อง ฮอดอำเภอค้อวังพี่น้อง เอา เดี๋ยวบ่าวโบ้สิพาท่านผู้ชมไปเบิ่งภาพบรรยากาศที่เป็นถนนหนทาง เป็นถนนลาดยางของทางชนบทของประเทศไทย ในพื้นที่ยางชุมน้อย หรือว่าศรีสะเกษ ไปเชื่อมต่อกับอำเภอค้อวัง ในพื้นที่ของจังหวัดยโสธรนั่นเองพี่น้องเอ๋ย สังเกตว่าพี่น้อง ขนาดถนนทางหลวงชนบทเด้พี่น้อง ด้านซ้ายมีไหล่ทาง ด้านขวาก็มีไหล่ทาง เป็นถนนสองเลนสวนกัน แต่สิ่งสำคัญบ่าวโบ้โฟกัสเลย ลาดยางอย่างดีพี่น้อง โอ้ย พี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ย เห็นแล้วออนซอนหลาย เห็นแล้วออนซอนอีหลีเอาหลอ ขอบคุณมือกล้องเด้อพี่น้อง มื้อนี้ที่เป็นนักช่างภาพให้บ่าวโบ้ เห็นถนนหนทางเมืองไทยเส้นนี้แล้วคิดจังได๋บ่าวทองเอ๋ย
ดี
ดีแบบใด ดีแบบใดอ้าย
สุดยอด นิ่มนวล แบบไร้ฝุ่น ขนาดทางชนบท โอ้ย ยังขนาดนี้ สุดยอด สุดยอด
<laughs> อ้ายทองลาวเห็นแล้ว ลาวก็ถามอยู่เด้ว่า ป๊าด หนทางคือดีแท้เนาะ ขนาดทางชนบทเด้นี่เพิ่นว่า ยังดีขนาดนี้ ถ้าเป็นทางในเมืองสิดีขนาดใด แม่นบ่อ้าย
แม่น
สุดยอดอีหลี ป๊าด พี่น้องเอ๋ย นี่แหละพื้นที่ของเมืองไทย พื้นที่ของชนบท ตามป้ายบอกทางพี่น้อง จุดนี้แล้วเป็นจุดที่สิ้นสุดในเขตพื้นที่ของจังหวัดศรีสะเกษพี่น้อง ฝั่งนี้ก็เป็นพื้นที่ของจังหวัดยโสธรพี่น้อง อ๋อ เป็นรอยต่อเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้บ่าวโบ้ก็ถือว่าเข้ามาในพื้นที่ของจังหวัดยโสธรแล้วพี่น้อง ป๊าด ออนซอนหลาย เมืองบั้งไฟโก้ ยโสธร เมืองคนดังของลาลาเมืองไทยพี่น้อง <laughs> ออกไปเนี่ยท่านผู้ชมน่าจะฮู้ ป๊าด ปึ๊บ นะ จากถนนในเขตพื้นที่ของจังหวัดศรีสะเกษพี่น้อง มาในถนนของพื้นที่จังหวัดยโสธรแล้วพี่น้อง เป็นแนวใด เป็นแนวใด ท่านผู้ชมเห็นแล้ว ถนนของเมืองไทย ถนนลาดยางอย่างดี นี่คือถนนบ้านนอกชนบท บ่าวโบ้เห็นแล้วก็สิเอิ้นว่าทางไปนาเด้พี่น้อง เพราะว่าด้านซ้ายก็เป็นท่งนา ด้านขวาก็เป็นท่งนา ส่วนโตบ่าวทองคิดว่าจังได๋ นี่แม่นทางไปนาบ่
โอ้ย คันสิเว้าก็คือแม่นหั่นแหละ เพราะว่าสองฝั่ง สองข้างทางนี่มีแต่นา ก็คือกับทางไปนาเขานี่แหละนี่ อีหลีนี่แหละ ทางดีขนาด
จากหนทางไปนาแล้วพี่น้องเอ๋ย จากถนนทางหลวงชนบทหมายเลข 2351 บ่าวโบ้จะไปเชื่อมต่ออยู่ที่ถนนหมายเลข 2408 พี่น้อง ตอนนี้อยู่ในพื้นที่ของบ้านแค่ จากทางหมู่บ้านพี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ย จากทางหลวงชนบทหมายเลข 2351 บ่าวโบ้เองจะขับรถเชื่อมต่อไปยังถนนชนบทหมายเลข 2408 พี่น้อง ป๊าด ดีเหลือหลายพี่น้อง ดีสุดยอดเลย ถนนเมืองไทย ขนาดบ้านนอกชนบทเด้พี่น้องเด้อ อีก 9 กิโลเมตรฮอดค้อวังพี่น้อง ปาดโธ่ ປາດ ອອນຊອນຫຼາຍ ถนนเมืองไทย ອອນຊອນອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງ. ອີກ 9 ກິໂລເມດຮອດອຳເພີຄໍວັງແມ່ນບໍ່ພີ່ນ້ອງ ຫຼືວ່າຕຳບົນຄໍວັງກະບໍ່ແນ່ໃຈ. ບ່າວໂບ້ຊິເດີນທາງໄປຕໍ່ເລີຍພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າເຫັນທາງຫຼວງຊົນນະບົດຂອງປະເທດໄທແລ້ວ ປາດ ດີເຫຼືອຫຼາຍ ດີເອົາເຫຼາະ ດີໂພດດີໂພພີ່ນ້ອງເອີຍ. <laughs> ໜ່ວຍງານຂອງປະຊາຊົນເພິ່ນກະຖືວ່າ ໜ່ວຍງານຂອງເມືອງໄທເພິ່ນກະດູແລປະຊາຊົນ ຫຼືວ່າສ້າງຖະໜົນຫົນທາງ ດູແລການເປັນຢູ່ຂອງປະຊາຊົນໃຫ້ຢູ່ດີກິນດີ ການເດີນທາງໃຫ້ສະດວກສະບາຍ. ພຸ້ນອ້າຍ ເຫັນບໍ່ ຫໍທີ່ເພິ່ນຈະຈູດບັ້ງໄຟ ເຫັນໄກໆບໍ່ອ້າຍ?
ຕົ້ນໄມ້ມັນບັງ.
<laughs> ຕົ້ນໄມ້ບັງ. ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ນີ້ມີແຕ່ຕົ້ນໄມ້ ຕົ້ນໄມ້ມັນບັງ ພີ່ນ້ອງ ບໍ່ເຫັນຊ້ຳ.
ກໍຖືວ່າພື້ນທີ່ຂອງຈັງຫວັດຍະໂສທອນ ເພິ່ນກໍມີການຈູດບັ້ງໄຟເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ມີເຂົາເອີ້ນວ່າ ຄືຊື່ດັງເນາະ ບັ້ງໄຟກໍຖືວ່າເປັນບັ້ງໄຟທີ່ມີການກ່າວຂານຂະໜານນາມວ່າ ຈັງຫວັດຍະໂສທອນເພິ່ນກໍມີການຈູດບັ້ງໄຟເປັນປະເພນີທີ່ສືບທອດກັນມາຍາວນານເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຖືວ່າກໍສຸດຍອດອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງ <laughs> ສຸດຍອດຂອງເມືອງໄທທີ່ມີແຫຼ່ງທ່ອງທ່ຽວ ຫຼືວ່າສະຖານທີ່ຊື່ດັງໆ ໃຫ້ຜູ້ຄົນທົ່ວໂລກໄດ້ຮັບຮູ້. ນີ້ກໍເປັນເສັ້ນທາງໜຶ່ງທີ່ບ່າວໂບ້ໄດ້ເດີນທາງມາພີ່ນ້ອງ ເປັນເส้นทางที่ตัวเองจะไปหน้าเวียกหน้างาน เห็นถนนหนทางที่ลาดยางอย่างดี เห็นหนทางที่สะดวกสบาย เห็นหนทางบ้านนอกชนบทของเมืองไทย ก็ถือว่าเก็บພາບບັນยากาศฝากไว้ครั้งหนึ่งในชีวิตว่าตัวเองได้มาเนาะพี่น้องเนาะ. ตอนนี้ບ່າວໂບ້อยู่ในพื้นที่ของถนนทางหลวงชนบทหมายเลข 2408 ບ່າວໂບ້จะเชื่อมต่อไปยังเส้นทางที่ບ່າວໂບ້จะไปเนาะพี่น้องเนาะ ไปหน้าเวียกหน้างานของບ່າວໂບ້นั่นเอง. ປາດ ໄປໄດ້ບໍ່ລະນີ້? <laughs> ເອົ້າ ຈະລ້ຽວເຂົ້າໄປຕາມເສັ້ນທາງນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ ນີ້ຄືບັນຍາກາດທາງດິນເດີພີ່ນ້ອງເດີ ທາງດິນທີ່ບ່າວໂບ້ຈະເຊື່ອມຕໍ່ໄປໜ້າວຽກໜ້າງານທີ່ບ່າວໂບ້ຈະໄປນັ້ນເອງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອົາລະ ກໍຖືວ່າເກັບພາບບັນຍາກາດໄປນຳບ່າວໂບ້ເລີຍກໍແລ້ວກັນພີ່ນ້ອງ ວ່າບ່າວໂບ້ຈະພາພີ່ນ້ອງໄປໃສ ບ່າວໂບ້ຈະພາທຸກທ່ານໄປໃສ ໄປໃສ. ໂອ້ຍ ເວົ້າໄປແລ້ວກໍຊໍສ້າງຊໍໂສ້ບໍ່ຊັດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ແຫຼະເນາະ ເພິ່ນວ່າສຳນຽງສຽງເວົ້າ ຊິໃຫ້ເວົ້າຄືຈັ່ງພາສາໄທ ອາດຈະບໍ່ເກັ່ງ ອາດຈະບໍ່ຊັດເປັນແທ້ຢ່າງແນ່ນອນພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າພາສາໄທເປັນພາສາທີ່ເວົ້າໄດ້ຢ່າງຄ່ອນຂ້າງທີ່ຈະລະອຽດອ່ອນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ເພາະວ່າມີສຳນຽງການຜັນລີ້ນ ແລ້ວກໍມີພາສາທີ່ຈະບໍ່ຄືກັນ ບໍ່ຄ້າຍກັນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ປາດ ນີ້ລະຄືວ່າພື້ນທີ່ທີ່ເພິ່ນຕິດຕັ້ງລະບົບໂຊລາເຊວພີ່ນ້ອງ ຕ້ອງເປັນພື້ນທີ່ທີ່ໄຟຟ້າເຂົ້າບໍ່ທົ່ວເຖິງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເອົາ ເດີນທາງຕໍ່ໄປນຳບ່າວໂບ້ເລີຍກໍແລ້ວກັນ. ຈາກຖະໜົນພີ່ນ້ອງເອີຍ ບຸໄຮ່ບຸນາ <laughs> ບຸປ່າຝ່າດົງເຂົ້າມາແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ບ່າວໂບ້ຈະເດີນທາງໄປໜ້າງານໂຊລາເຊວຂອງບ່າວໂບ້ເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ນີ້ຄືພື້ນທີ່ຂອງຄໍວັງ ໃນເຂດພື້ນທີ່ຂອງຈັງຫວັດຍະໂສທອນພີ່ນ້ອງ.
ถือว่าเป็นทางฝุ่นอยู่พี่น้องทางหินแห่อยู่เพราะว่าเป็นพื้นที่ทุ่งไร่ทุ่งนาเด้อพี่น้องเด้อเป็นพื้นที่เข้ามาในบ้านนอกชนบทนั่นแหละอีกเส้นทางหนึ่งก็จะเดินทางไปต่อเลยก็แล้วกันพี่น้องบ่าวโบเองก็ถือว่าจะเอาภาพบรรยากาศแบบที่ตัวเองได้ไปแบบตัวเองได้เห็นเดินทางไปต่อเลยก็แล้วกันครับพี่น้องครับวัด ห่วงเขาตัวนี้อ้าย
อืม
ปาดเขาเขียวงามพี่น้องเอ๋ยปาดทุ่งเขาทุ่งนาเอามาพี่เอาพี่อ้ายเห็นเขาเห็นงัวควายปาดเขาเหลืองอลามพี่น้องเอ๋ยเขางามดังทองอ่อนซ่อนเด้อ่อนซ่อนหลายอ่อนซ่อนประเทศไทย <laughs> ตอนนี้บาวโบก็ถือว่าอยู่ในเขตอนุรักษ์พันธุ์ปลาสัตว์น้ำพี่น้องปาด
ได้บ่
ไปพี่น้องไปโอ้ยอุดมสมบูรณ์นี่อ้ายเอ้ยอ้ายเอ้ย
ปลาขึ้นตกใหญ่
ปลาก็หลายเนาะเพิ่นอนุรักษ์ได้อ้ายปลาก็ได้
อุดมสมบูรณ์
อุดมสมบูรณ์อีหลีปาดอดบ่ได้เด้อดบ่ได้อยากมาเห็นอยากมาเล่นอยากมาเที่ยวเด้อพี่น้องเอ๋ยนี่คือเขตพื้นที่บ้านนอกชนบทในพื้นที่จังหวัดยโสธรพี่น้องปาดตรงไฮ่ตรงนาที่เพิ่นเก็บเกี่ยวข้าวแล้วเก็บเกี่ยวฤดูกาลพี่น้องปักไฮ่ปักดำนาแล้วก็มีการเก็บเกี่ยวข้าววิถีชีวิตของชนบทของไทยปาดเห็นรถเกี่ยวข้าวปะโทปะโทพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยโอ้โหตายแล้วพี่น้องเอ๋ยได้เห็นแล้ว <laughs> ทุ่งไฮ่ทุ่งนาอ้ายเอ๋ยไอ้ทองวิถีชีวิตของชาวบ้านพี่น้องวิถีชีวิตของคนบ้านมีรถเกี่ยวข้าวพร้อมอ่อนซ่อนหลายอ่อนซ่อนอีหลีจากถนนลาดยางพี่น้องมาเป็นถนนดินพี่น้องแล้วก็เห็นถนนทุ่งไฮ่ทุ่งนาจากถนนลาดยางที่บาวโบมากับพาท่านผู้ชมเข้ามาเบิ่งบรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนาของบ้านนอกชนบทไทยอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดยโสธรพี่น้องเอ๋ยนี่คือการอยู่เด้อพี่น้องเรื่องการอยู่ของชาวนาก็สิเหลียวเห็นทุ่งไร่ทุ่งนาเหลียวเห็นการขุดเพื่อวางท่อระบายน้ำ โอ้ย เห็นแล้วก็เพื่อประทับใจพี่น้องเอ๋ย โชคดีขนาด โชคดีของตัวเองว่า เป็นคนโชคดีที่ได้มีโอกาสได้มาเห็นเด้อพี่น้องเด้อ ได้เห็นหลากหลายมุมมองของเมืองไทย ได้เห็นหลากหลายสถานที่ของประเทศไทย นี่คือบรรยากาศอีกบรรยากาศหนึ่งที่บ่าวโบ้เก็บมาฝากต้อนทุกท่าน เป็นบรรยากาศของบ้านนอกชนบทของไทย ในพื้นที่จังหวัดยโสธร อาจจะเป็นการปักดำนาแซงนะพี่น้อง นาปรัง ถ้าภาษาไทยเพิ่นเอิ้น ภาษาลาวเฮาเอิ้นว่านาแซง นานอกฤดูกาล นานอกฤดูฝน ปาด นี่แหละเนาะพี่น้องเอ๋ย <laughs> ได้เห็นแล้วก็มัก ได้เห็นแล้วก็ถูกใจ โอ้ ปาด ทุ่งนา ออนซอนอีหลี ออนซอนออลอ ทุ่งไฮ่ทุ่งนาพี่น้องเอ๋ย โอ้ มาฮอดแล้วพี่น้อง มาฮอดแล้ว นี่คือวิถีของชาวนา ได้เห็นทุ่งไฮ่ทุ่งนาก็ถือว่าสบายหูสบายตา สบายหูสบายใจ ฮอดแล้ว ฮอดแล้ว โอ้ เอาล่ะพี่น้อง ตอนนี้บ่าวโบ้ก็ถือว่ามาฮอดแล้วพี่น้อง พื้นที่ที่บ่าวโบ้จะมาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะพี่น้องเนาะ เป็นพื้นที่ของจังหวัดยโสธร สำหรับท่านใดที่มักคลิปบ่าวโบ้ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจเนาะพี่น้อง กดกระดิ่งแจ้งเตือน สิ่งที่สำคัญสนับสนุนบ่าวโบ้โดยการบ่กดข้ามโฆษณากันแล้วกันพี่น้อง สำหรับคลิปนี้บ่าวโบ้สิลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะพี่น้อง ฮอดหน้าเวียกหน้างานแล้ว สิไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแล้วพี่น้อง สำบายดี สวัสดีครับ ไปแล้วพี่น้อง